สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้วิทยาลัยรู้สึกภูมิใจมากนะครับที่ได้จัดโครงการส่งนักศึกษาปี 2นะครับช่างยนต์ปี 2นะครับ จำนวน 16 คนไปฝึก กับบริษัทสยามออโต้แบท ซึ่งบริษัทสยามออโต้แบทก็เหมือนบีควิกนะครับเป็นศูนย์บริการรถยนต์ทั่วไปนะครับซึ่งมาเซ็นความร่วมมือกับเรา แต่การเซ็นความร่วมมือเนี่ยเราไม่ใช่ส่งเด็กไปเลยเราต้องฝึกเด็กก่อนนะครับเราฝึกเด็กอยู่ 3 เดือน ในเรื่องของอะไรครับชนิดของยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อในเรื่องของการเปลี่ยนยางในเรื่องของเทคนิคของแบตเตอรี่เทคนิคการตรวจเช็คทั้ง รถยนต์เบนซินธรรมดา รถดีเซลรถไฮบริดแม้กระทั่งรถไฟฟ้าการใช้ scan tool แล้วก็เรื่องของรถแก๊ส NGV LPG เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องเรียนรู้ ทุกอย่างก่อนที่จะไปฝึกงานเพราะฉะนั้นเด็กเหล่านี้เนี่ยมีความพร้อมละ ก็ไปหาประสบการณ์กับบริษัทสยามออโต้แบทซึ่ง บริษัทนี้นะครับตอนนี้มีศูนย์ที่ กรุงเทพและปริมณฑลประมาณ 35 ศูนย์ แต่อย่างไรก็ตามนะครับบริษัทต้องการขยายไปต่างจังหวัดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วต้องการเดือนละ 20 คนเพราะฉะนั้นเราส่งล็อตนี้ล็อตเดียวก็หมดแล้วนะครับวิทยาลัยไหนที่ต้องการความร่วมมือก็สามารถมาฝึกที่เราแล้วก็ส่งไปที่สยามออโต้แบทได้ นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดเด็กก็จะได้ประสบการณ์ แล้วได้เงินด้วย นะครับแล้วพอ สำเร็จการศึกษาแบบทวิภาคีแล้วเด็กก็สามารถที่จะเป็น พนักงานของบริษัทสยามออโต้แบทด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญที่วิไล อยากจะฝากนะครับนักศึกษาที่สนใจที่จะมาเรียนกับเรานะครับโดยเฉพาะตอนนี้เราเข้าโครงการอยู่ประจำเรียนฟรีมีงานทำครับก็จะเด็กปีหนึ่งในปีการศึกษาหน้า ก็จะ อะไรครับอยู่ฟรีกินฟรีค่าเทอมฟรีหอพักฟรีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นโครงการของกระทรวงศึกษาก็อยากรณรงค์นะครับผู้ปกครอง หรือ นักศึกษาที่จบม.3 ก็มาเรียนระดับปวช.กับเรา แล้วก็ จบม.6 หรือปวช.ก็มาเรียนระดับปวส.กับเราเราเป็นทวิภาคีที่เป็น ช่างจริงๆนะครับไม่ใช่ทวิภาคีที่เป็นแรงงาน ย้ำเลยของเราจะต้องเป็น5 ม.ก็คือมีความรู้ก่อนเราถึงจะ ส่งไปให้มีงาน แล้วก็ถึงจะมีเงินพอมีเงินปั๊บจะต้องมีโปรเจกต์แล้วก็ที่สำคัญจึงจะได้วุฒิ เพราะฉะนั้นที่นี่จะผลิตให้ลูกหลานของท่าน เก่งเหมือนช่างที่เยอรมันแล้วเรามี connection เยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโซลาร์เซลล์เครื่องปรับอากาศหุ่นยนต์เรื่อง AI เรื่อง e-sport เรื่องเทคโนโลยีทางการขายการตลาดการทำพวกระบบขายออนไลน์พวกการโรงแรมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่ลูกหลานของท่านจะได้ประโยชน์กับ วิทยาลัยของเรา ฝากทุกคนด้วยครับ ว่า วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันจะฝึกลูกหลานของท่านให้เก่งเหมือน ช่างที่เยอรมันครับสนใจก็ติดต่อมาที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เรารับเทอม2ด้วยนะครับมาเรียนตั้งแต่วันที่1พฤศจิกา65นี้หรือจะเป็นปีการศึกษา66เราก็ยินดี ที่จะ ให้ลูกหลานของท่าน เป็นช่างเหมือนช่างที่เยอรมันครับขอบพระคุณอย่างสูงที่ติดตามรายการเราขอบคุณมากเลยครับ